ประวัติศาสตร์ใหม่กำลังเกิดขึ้น มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติได้ผู้นำคนใหม่แล้ว และการแต่งตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการศึกษาด้านกีฬาไทย เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศข่าวสำคัญที่หลายคนรอคอยนั่น คือการแต่งตั้งนายวีรศักดิ์ วิศาลาภรณ์ให้เข้ามาดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติอย่างเป็นทางการ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้มีประวัติความเป็นมาที่ซับซ้อนกว่าที่คิด หากย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายปริวัติวรรณกลางได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันการพลศึกษาต่ออีกวาระหนึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามประกาศที่ออกมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป เมื่อพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เริ่มมีผลใช้บังคับในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กฎหมายใหม่นี้กำหนดในมาตรา แปดสิบสอง ว่าผู้ที่กำลังดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันการพลศึกษาให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติต่อไปจนกว่าจะมีการแต่งตั้งคนใหม่ตามมาตรา เก้าสิบสาม และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดเหตุการณ์ที่อาจทำให้หลายคนตั้งคำถามเมื่อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกคำสั่งที่ ห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ผู้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนั้นพ้นจากตำแหน่งทันทีและแต่งตั้งนายวิษณุเลชพิษซึ่งเป็นกรรมการปฏิบัติหน้าที่แทนสภามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติให้มาปฏิบัติหน้าที่อธิการบดีแทน นี่อาจเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนในการบริหารสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของไทย โดยเฉพาะสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการกีฬา ซึ่งมักจะมีการเมืองและผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง สุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะกรรมการปฏิบัติหน้าที่แทนสภามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีมติเห็นชอบให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาแต่งตั้งนายวีรศักดิ์ วิศาลาภรณ์เป็นอธิการบดีคนใหม่และได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่คำถามที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงในสถาบันการศึกษาด้านกีฬาครั้งนี้จะส่งผลต่อทิศทางการพัฒนานักกีฬาไทยและการศึกษาด้านกีฬาในอนาคตอย่างไร การแต่งตั้งนี้เกิดขึ้นจากความจำเป็นในการปฏิรูปหรือเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงตามปกติของระบบราชการ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาการศึกษาด้านกีฬาไทยไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งครั้งนี้ก็ตาม